บรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินที่ หาดนพรัตน์ธารานะคะ อันนี้จะเป็นหาดนพรัตน์ธารา ที่ร้านอาหาร วังทรายนะคะ วังทรายเรสตอรองนะคะ ร้านอาหารวังทราย ก็เอ่อคึกคักครบคึกคักอยู่นะคะของ หาดนพรัตน์ธารานะคะ ก็ประมาณนี้ที่ไกลๆเนาะก็จะเป็นหาดนพรัตน์ธารา ตัวนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้นของหาดนพรัตน์ธาราอันนี้ก็ น้ำลงค่อนข้างเยอะนะคะ ยังไม่ขึ้นเลยก็เรือยังไม่สามารถเข้ามาจอด ในอ่าวได้นะคะ ก็ เขาก็จะจอดตรงนู้นมาแล้วก็ เอ่อชาวเรือเนาะที่เสร็จจากภารกิจพานักท่องเที่ยวเที่ยวก็ เดินต้องเดินกลับเข้ามานะคะ ที่ฝั่งเพื่อจะกลับบ้านนะคะ เพราะว่าเรือไม่สามารถเข้ามาจอด ที่อ่าวข้างในได้นะคะ แต่ก็บรรยากาศก็สวยอยู่ เอ่อร้านอาหารคนเยอะมากนะคะ แล้วก็ วิวดีๆ อย่างนี้นะคะ สวยๆนะคะ เวลาประมาณหกโมงกว่านะคะ ผู้คนกำลังเดินมาเห็นไหมคะ ตัวเล็กๆนั่นน่ะ เดินกัน เดินกันแบบกลับบ้านเนาะถึงเวลาเลิกเหมือนถึงเวลาเลิกงานแหละนะคะ เอ่อนักท่องเที่ยวก็กลับหมดแล้ว ตอนนี้เขาก็เอาเรือมาจอดเพื่อ เลิกงานกลับบ้านกันนะคะสวยๆ